สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะกับรายการคิดให้ไกลใจให้บวกครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่หลายคนอาจไม่เคยคิดว่าสำคัญ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นร่องลึกของการคิดลบ นั่นคือการไม่ให้อภัยตัวเอง
ครับ หลายคนเก่งมากในการให้กำลังใจคนอื่น แต่กลับพูดซ้ำเติมตัวเองเวลาทำผิดพลาด เหมือนเรายังติดอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้
บางคนอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเรายกโทษให้ตัวเองเร็วเกินไป เราจะดูไม่รับผิดชอบ หรือบางทีก็คิดว่า เราสมควรเจ็บ เพราะเราทำผิดจริง
ใช่ครับ เป็นความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยมาก คนเรามักใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือลงโทษตัวเอง เพื่อชดใช้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรากลับติดอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
แล้วมันก็กลายเป็นร่องลึกในความคิด เช่น เราแย่ เราควรถูกตำหนิไปตลอด จนพอจะเริ่มใหม่ เราก็ไม่กล้า เพราะยังรู้สึกผิดอยู่
สิ่งสำคัญที่ต้องแยกให้ออกคือ การรับผิดชอบกับการลงโทษตัวเองซ้ำๆ
การรับผิดชอบคือ เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น และหาทางปรับปรุง แต่การลงโทษตัวเองคือ เอาความผิดพลาดมาป้ายตัวเองซ้ำๆ จนไม่มีแรงจะเดินต่อ
เราต้องจำไว้ว่าการให้อภัยตัวเองไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ แต่มันคือการยอมรับอดีตอย่างมีสติ และเลือกจะดูแลตัวเองในวันนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น
เริ่มต้นจากเขียนเหตุการณ์ที่เรายังโทษตัวเองอยู่ แล้วถามตัวเองว่า เราทำดีที่สุดในตอนนั้นแล้วหรือยัง ตอนนั้นเราขาดอะไร ถ้าเพื่อนเราทำแบบเดียวกัน เราจะพูดกับเขายังไง
คำถามพวกนี้ช่วยให้เรากลับมาเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวเรา คือคนเราย่อมพลาดได้ มีช่วงเวลาที่ไม่พร้อม มีความไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่ข้ออ้าง แต่เป็นข้อเท็จจริง
อีกวิธีหนึ่งคือ การให้อภัยด้วยร่างกาย เช่น หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น หรือ ฉันกำลังเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น
การพูดแบบนี้บ่อยๆ จะเปลี่ยนเคมีในสมองจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจ แต่ร่างกายเราจะตอบสนองด้วยความผ่อนคลายมากขึ้น
สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือ พอเรายกโทษให้ตัวเองได้ เราจะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น กล้าลองใหม่ และที่สำคัญคือ ไม่กลัวความผิดพลาดเท่าเดิม
ถูกต้องครับ เพราะคนที่ให้อภัยตัวเองได้ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่รู้ว่าการล้มไม่ได้แปลว่าเราหมดสิทธิ์ลุก การให้อภัยตัวเองไม่ใช่เรื่องอ่อนแอนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มของการรักตัวเองอย่างแท้จริง
และเมื่อเรารักตัวเองอย่างเข้าใจ เราก็จะหยุดทำร้ายตัวเอง และมีพลังที่จะเติบโตต่อไป
ใน อี พี หน้าครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง คนรอบตัวมีผลยังไงต่อกรอบความคิดของเรา บางครั้งเราคิดลบ ไม่ใช่เพราะเราอยากคิดลบ แต่เพราะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พาไปแบบนั้น
อี พี หก จะเปิดโลกมากครับ ใครที่รู้สึกว่า อยู่กับคนแง่ลบแล้วเหนื่อย ต้องห้ามพลาด
และพบกันใหม่ในคิดให้ไกลใจให้บวกค่ะ ขอบคุณที่ฟังครับ สวัสดีครับ